เป็นแสนสองแสนไปได้ตั้งไหน เพิ่นให้ว่าท่านแบบนี้
ข่อยบ่อยฟัง
จังใดครับ
ก่อนข่อยสิขึ้นเวทีมาข่อยได้ยินอยู่เขาเจ้าเว้าพื้นข่อย
ว่าจังใด
บอยบ่มาตีบอยบ่มาตี
มาจังใดเนาะ
ข่อยก็ได้มาเอาสิมาในจังไหนแม่มันคนละงานกัน
เออ
คนมีงานอยู่อำนาจเจริญค่ะ
ปูนอำนาจเจริญคน
แต่ว่าบางเว้นนี่ไปงานน้ำกันมาก
ครับผม
แต่ใส่สูทอยู่นี่ว่าแม่นบอยสิริชัยได้นี่
บ่แมนครับบ่แมนบ่อย เบิ่งไกลๆก็สิคืออยู่
อย่ามาถอด เห็นมาข่อยจะสิของกันเรียกขึ้นมา
แล้วว่าว่าแม่นบ่อยผมแนะนำให้ไปตัดแว่นนะครับผม
แม่เอ้ยไปงานใดก็ได้อธิบายเบิร์ดกันยังว่าบ่แมนบ่แมน
บ่แมน
เจ้าก็ใส่สูทคือเบาๆหน่อยให้เนาะ
โอ้ย ของเพิ่น ถ่ายรูปถ่ายคลิปยืนกอดกันหอมกันนั่นบ่อยสิริชัย
เออ
มันยืนร้องเพลงโมโสกันอยู่นี่ปักปูดจังไร
อย่ามาอย่ามาหาตีเนียนอย่ามา ลองเพลงลองไปลองมามาหอมแก้มข่อยเด้อ
เห็นว่าข่อยคุยสิข่อยก็เลือกคือกันเด้อ
เอาละ
ข่อยหอมแก้มเจ้าไปนี่จักตีนยืนอยู่นี่
นะคะสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่น้องกันเที่ยงที่มาให้กำลังใจแล้วก็มามวนกันในมือนี้สุขุสุขคน
ครับผม
วันนี้ขอบคุณลานเบียร์ช้างร้านเจ๊
ครับผม อือ ร้านเจ๊อือ
เข้าประกาศออกเสียงเพราะว่าเขาอย่างเขาบอกมาถูก
เออร้านเจ๊อือ
เขาต้องให้พี่น้องบอกก่อน
แม่
ไฟก็คือป่าใช้เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เออ